สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า เนี่ยตื่นสายไปหน่อยครับ
เต็มเช้าก็เต็มบ่ายก็เต็ม
ยันมาขายครับ ขายไม้นี้ครับ ไม้เก่านะครับ กับฝั่งนู้นครับ กับฝั่งนู้นกับตรงกลางแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับ ครับ ใต้สะพานนะครับ มายามแต่เช้าเลยจาก ฝั่งนี้ผืนหนึ่ง ฝั่งนู้นผืนหนึ่งครับ แล้วตรงกลางผืนผืนหนึ่ง ว่าจนมันจะติดไหม น้ำก็ไหลแรง น้ำไหลแรงมากครับ ก็เย็นด้วย ไป ตามครับเดี๋ยว จะลงไป ยามก่อนครับ ประมาณไหม ตอนลงไปยามก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ รอตอนขึ้นอย่างเดียว เสร็จแล้วครับ ยามเสร็จแล้ว แกลลอนเก็บไว้ <laughs> ใช้แกลลอน โอ้สายเลย พอได้ครับ เอฟ ซี ทุกคน พอได้อยู่ ได้เยอะแล้วครับ มันหมานมันหมานครับเช้านี้ ถือว่าเด็ดอยู่ครับ นี่ นะครับ มัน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 ครับ เอฟ ซี ทุกคน เช้านี้ ถือว่าสำเร็จอยู่ครับ ภารกิจนี้เอาเชอรี่ไปด้วย ได้ปลาหลดตัวหนึ่งครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ บรรยากาศ เช้าเช้าสายแล้วเนี่ย เจ็ดกว่าเจ็ดโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ ขายสามผืนเส้นนู้น ฝั่งนู้นไม่ค่อยจะติดเลย ติดติดฝั่งนี้สามเซนห้า ฝั่งนู้นสามเซนครับ ตรงกลางนะสามเซน ไปถึงนู้นครับ มันหมานอยู่ครับ รถเยอะเลยวันนี้ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กลับบ้านแล้วครับ ส่งหลานวายุไปโรงเรียนด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเทให้ดูกันที่บ้านอีกครับ ว่าไซส์ปลาสวยๆขนาดไหน สวัสดีครับ เนี่ยหอยที่เก็บมา ว่าจะทำเมนูเด็ดเนี่ย หอยเชอรี่เนี่ย ปลาพิลาม ปลาพิลาม ปลาขาว ปลาขาวสอย อันนี้ปลาสร้อย ปลาสร้อยปลาหัวแข็ง ใส่ใหญ่ๆสามเซนห้านะ อันนี้สามเซน ได้ปลาหลดตัวหนึ่งครับเนี่ย ถ้าน้ำลดกว่านี้ ถ้าน้ำลดกว่านี้มันติดดีครับเนี่ย ขายสามเซนห้ากับสามศูนย์สามเซน มันติดดี ถ้าน้ำลดกว่านี้ แต่นี้น้ำมันยังเยอะครับ น้ำเพียงคออยู่เลย มันครับมันครับ ปลาช่อนตัวหนึ่งนะ ปลาช่อนตัวหนึ่ง วันนี้ ภารกิจวันนี้ถือว่าสำเร็จอยู่ครับมันหมานครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันหมานครับ
หยิบหยิบใส่ขยะ
แต่งตัวยังไปโรงเรียน สายแล้ว สายแล้ว ทำกับข้าวยัง
แล้วก็วันละตัว
วันละตัวน้ำมันไม่แห้ง ตะข่ายมันไม่ถึงพื้น ตะข่ายไม่ถึงพื้น คลองซีเมนต์ ถ้ามันถึงพื้นติดดีนะเนี่ยบลดเนี่ย ข่ายมันปลิวน้ำมันไหล น้ำมันไหล ข่ายมันปลิว
นี่เอานี่วะไปทอด
เอาปลานั่นน่ะ เนี่ยปลาตะเพียนนั่นน่ะ
อ๋อข้างบนเนี่ย
เนี่ยข้างบนข้างเออ ข้างบนแหละ
ข้างบนเลย
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ให้เขากินเสร็จก่อน
นี่ครับ มาตากไว้อย่างนี้แล้วครับตากไว้เพื่อทำกับข้าว วันว่างๆวันที่ไม่ได้ไปหา เก็บไว้นี่ ปลด ปลดปลดปลด เนี่ยปลดวันละตัว บางคลิปก็ไม่ได้คลิปละตัวเนี่ยโอ้ น่ากินไหม ปลดแดดเดียวเอาไปทอดตากไม่แห้งหรอกครับ ปลามันเยอะนะตากไม่แห้งหรอกต้องเอาไปทำกับข้าวกินก่อน มันยากที่จะแห้งมันมันเยอะเนี่ย มันติดเลยเนี่ย ขาวๆเนี่ย ต้องแดดเดียวสองแดดเอาไปกินเลยเดี๋ยวแมลงวันมันจะขายใส่ เนี่ยตากไม่แห้งหรอกเลย สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าครับ มันมันแซ่บๆครับเนี่ยเอาเฉพาะที่ตากไม่แห้งเนี่ย เอา เอามาทอดทำกับข้าวครับเนี่ย พวกที่ตากไม่ไม่แห้ง เอาไว้นานไม่ได้ครับเดี๋ยวแมลงวันทองมันจะมาตอม นี่ครับ ดูน่ากินไหมครับ เปิดเน็ตถ่ายคลิปมันช้าเนาะ มันอืด ถ้าเปิดเน็ตถ่ายคลิป ต้องปิดเน็ตก่อนถ่าย ครับ โทรศัพท์ในงานหนักเลย นี่ครับ ว่า หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้นะครับ ใส่มองดักตะข่าย หาปูหาปลา เดี๋ยวถึงเวลา แปดโมงแล้วครับเดี๋ยวจะพาหลานไปโรงเรียน ไหน สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน
ไปโรงเรียนเร็ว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 ไป สวัสดีก่อนนี่
เร็วมา
ป๊าป๊านี่ต้องกินเลยดี
อ๋อทำไมอ่ะ
กินข้าวกับไข่เจียวแล้วนี่เนี่ย หลานวายุกินข้าวกับไข่เจียวไปโรงเรียน
ไป
นู่นประเทศไทยแล้ว
ไปขึ้นรถ
ป๊าป๊า
ครับคนเก่งเออไม่ต้องก็ได้
บ๊ายบายขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแซ่บๆครับ
ไป
บายบาย
ไหนๆบ๊ายบาย ยกโป้ด้วย แซ่บๆ <laughs> อายวะ เป็นบางช่วง นู่นประเทศไทยแล้วนู่นน่ะ โอ้ไปโรงเรียนสายอีกแล้ววันนี้ สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน ส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ กินข้าวครับ พริก กินข้าวด้วยกันครับ ปลารส ปลาตะเพียน ข้าวด้วยกันครับจะด้วยหนังเนี่ยเด้อแม่ซ้ำสาย สีบายโฮบบายเด้อ แมวบองปโอนคลุกคลุกเนี่ย จะโดยจะเดีย จะด้วยแม่ม จะด้วยอากา ข้าวใหม่ปลามันครับ ปลามัน มันดีปลาปลาหลด แค่นี้แหละครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ หาปลามาทำกับข้าว กินแบบบ้านๆง่ายๆครับ